ปราสาทตาเมือนธม ที่นี่ อยู่ในเขตของประเทศไทย ชัดเจน ตามแผนที่1:50,000
ถ้ามีคำถาม
จาก Workpoint TV ค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะท่าน ย้อนกลับไปในเรื่องของแนวแผนที่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ จาก MOU 43 ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วนี่มีการระบุเอาไว้ในรายละเอียดใช่ไหมคะว่าการสำรวจในการปักปัน แนวเขตเนี่ยจะต้องเริ่มจากที่สันปันน้ำใช่ไหมคะ จากจุดเริ่มต้นสันปันน้ำหรือว่ายังไงคะขอในเรื่องของรายละเอียดนิดนึง แล้วก็ แนวเขตในการปักปันเนี่ยค่ะ มันแตกต่างจาก แผนที่1ต่อ200,000ส่วน หรือว่า1ต่อ50,000ส่วนอย่างไรบ้าง คำถามที่2ก็คือว่ากรณีที่กัมพูชาบอกว่าแผนที่ไทยนะคะที่เรายึดถือ1ต่อ50,000นั้น เป็นแผนที่ที่เราทำเพียงแค่ฝ่ายเดียว ข้อเท็จจริงคือยังไงคะ
ขออนุญาตนะฮะ อันแรกเนี่ยจะเห็น MOU ท่านคงมีหนังสือ MOU อยู่ในมือแล้วนะฮะ ไอ้ข้อที่พูดว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะขึ้นมาได้ให้เขาดูหน่อย ที่บอกไอ้ article ที่ว่าใช้สัญญาใช้อะไรบ้างเนี่ยนะ อันนี้ต้องเข้าใจ MOU นี่เป็นกรอบการทำงานของ JBC นะครับส่วน TOR เนี่ยเป็นวิธีทำงานโดยละเอียดว่าทำอะไร แล้วไปทำ Technical Instruction อีกทีว่าส่งชุดลงไปทำงานยังไงนะครับมันมี3ขั้นตอนเอกสารเนี่ยนะ อันนี้พูดถึงสัญญาสยามฝรั่งเศสนะครับดังนั้นมองไม่เห็นนะครับ อันนี้สัญญาฝรั่งเศสซึ่งเราทำปี1904 1907 1904คือ2447นะครับเดือน2000กันถึง2450นะครับ อันนี้เวลาแปลคนไทยเนี่ยแปลสับไปสับมาเพราะว่าเราลืมกันว่าคนไทยรุ่นนี้จะลืมว่าแต่เดิมเราเกิดขึ้นปีใหม่วัน1 เมษายนมีฝรั่งเขาขึ้นปีใหม่ปีไปแล้วไทยยังไม่ขึ้นปีนะเวลาอ่านแปลภาษาไทยก็จะแปลสับสนกันว่าปีไหนกันแน่ผมถึงขออนุญาตใช้ปีฝรั่งนะครับ1904 1907ถัดมา เอกสารถัดมาถึงหน้าถัดมา หน้าถัดมาภาษาไทยไม่ต้องนะเขา ถัดมาอังกฤษ อันที่สองเลยนะครับ อันแรกสัญญานะครับ ตะกี้เดี๋ยวอันแรก1904อันที่สอง1907นะครับ นะ ถัดมาเนี่ยความจริงเอกสารนี้มันเผยแพร่ในเว็บกระทรวงมานานแล้วนะครับ อันที่สามเนี่ยแผนที่ซึ่งเป็นผลการสำรวจปักปันในอดีตนะครับ1904 1907นะครับและก็เอกสารอื่น นะ other document ตัวนี้ อันนี้เป็นกรอบการทำงานนะครับและเป็นกรอบที่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เราตกลงเพราะเราอยากจะตกลงแต่ตกลงเพราะมันกฎหมายประเทศมันบอกว่าเอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องตามหลัก Vienna Convention on the Law of Treaties เอกสารเหล่านี้มันมีผลทางผูกพันในกฎหมายประเทศต่างๆหลักการตีความกฎหมายนะ ตีความสนธิสัญญาอันนี้คือแผนที่นะฮะที่ท่านถามตะกี้ แล้วก็เอกสารอื่นเอกสารอื่นนี่คืออะไร เอกสารอื่นๆนี่คือรายงานการประชุมข้าหลวงที่ไปปักปันกันนะครับอย่างด้านทางใต้เนี่ยมันก็5ครั้งทางเหนือผมจำไม่ได้14ครั้งหรือ13ครั้งนะ แล้วก็อะไรอีก ด้านกัมพูชาเนี่ยมีการไปปักหลักเขต2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยปี 1909 1910เนี่ยนะคือ52 2452 2453เนี่ยอันนั้นไปปักหลักไม้ไว้ แล้วก็ทำแผนผัง นะฮะเป็นภาพแผนผังที่ผมเห็นทีวีหลายที่แล้วภาพสีเหลืองๆเนี่ย ที่คนอื่นเขามาฉายนะฮะแบบอื่นมาแผนผังตัวนี้มันบอกว่าไอ้ปักหลักไม้ตัวนี้นะฮะ ปักอยู่ข้างต้นไม้อะไรบ้างที่ใกล้เคียงต้นไม้ใหญ่ๆอะไรบ้างทางทิศไหน กี่องศามุมกี่องศาระยะทางเท่าไหร่มีลำธารไหมมีทางเดินไหมนะฮะอันนี้มันที่เราเรียกภาษาไทยว่าบันทึกวาจานะฮะคือหลักฐานการปักหลักเขต บันทึกการปักหลักเขตเสร็จแล้วพอ1919ถึง920เนี่ย254 2462 2463เนี่ย บางทีเราอาจจะเป็นเพราะเรามีตังค์ขึ้นเลยผมไม่ทราบนะเหตุผลนะแต่เราเปลี่ยนจากหลักไม้เนี่ยเป็นหลักซีเมนต์ที่ออกทีวีบ่อยๆหลักซีเมนต์เนี่ย เราไปทำใหม่อันนี้ก็ทำบันทึกวาจาไว้ว่าก่อสร้างหลักซีเมนต์ไว้ที่ไหนสูงยังไงขนาดเท่าไหร่ สร้างภูมิประเทศที่ไหนมีต้นไม้ยังไงมีหมู่บ้านใกล้เคียงไหมมีถนนหนทางไงลำธารยังไงบ้างเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็น other documents ซึ่งมันเป็นการเอาสัญญามาปฏิบัตินะฮะตามทำสัญญามันก็เป็นผลทางกฎหมายอ่ะถัดมาอีกอัน มีอีกไหมเนี่ย จำไม่ได้คนไหนมีไปกี่นั่ง หมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย มีเอกสารแค่นี้ใช่ไหม1 2 3ใช่ไหม ไม่หมดละหมดอ่ะเดี๋ยวนะนึง แต่มีแค่3อันเนี่ยนะ A B C เนี่ย โทษทำตั้งแต่2543เนี่ย25 ปีแล้วก็จำไม่ค่อยได้นะ
โอเคครับผม
แต่ว่าจำได้หลักการนะครับก็พูดเพราะฉะนั้นที่ตะกี้ถามในคำถามที่2
ได้ครับ ครับผม โอเคขอบพระคุณนะครับเดี๋ยว
โอ้โทษขอนิดนึง1 ต่อ 50,000เนี่ยนะขออนุญาตจริงๆคำพูดอันนี้1 ต่อ 50,000เนี่ยนะฮะที่ผมเรียนตะกี้แล้วเป็นแผนที่ยุทธการ ที่แต่ละประเทศผลิตขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีความร่วมมือต่างๆหรือเปล่าเฉพาะของไทยเนี่ยนะครับเมื่อ 2495 เนี่ยเราทำมาชุดหนึ่งแล้วนะครับที่โตเกียวสหรัฐก็ทำให้ประเทศอินโดจีนไทยลาวกัมพูชาไทยไปทำกัน ทำร่วมกันนะฮะให้การออกเงินให้แผนที่ให้ ทำมาชุดหนึ่งแล้วใช้1 ต่อ 50,000 อันนั้นน่ะทำร่วมกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมีการพัฒนามีการปรับปรุงข้อมูลต่างๆเนี่ยอันนี้ทำฝ่ายเดียวแล้ว เราก็ทำลาวก็ทำกัมพูชาก็ทำนะฮะไอ้ส่วนนี้ต่างคนต่างทำไม่มีผลผูกพันอยู่แล้วนะต่อให้ทำร่วมกันก็ไม่มีผลผูกพันเพราะไม่ใช่แผนที่ตามสัญญาเพราะฉะนั้นถามว่า1 ต่อ 5,000 ใช้ได้ไหมใช้ได้ฮะทหารทุกฝ่ายทุกประเทศใช้เป็นการปฏิบัติการทางทหารนะครับแต่ว่าผลผูกพันทางประเทศไหมไม่มีนะครับ อันนี้ในแง่เข้าใจนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิบดีครับ